สวัสดีครับ เรามาอธิษฐานกันก่อนนะครับ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ให้เวลา กับพวกเราในการที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันเนื่องใน ความรักของพระองค์ที่มีต่อเราทั้งหลาย ขอพระวจนะของพระเจ้าจะสร้างชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เติบโตขึ้นให้เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันพระเจ้า อวยพร ผู้ที่แบ่งปันพระวจนะของพระองค์ เจิมเขา พระเจ้า ที่ปากเขาให้มีพระคำของพระเจ้าออกมา ความคิดจิตใจการพูดการกระทำขอพระเจ้าทรงคอนโทรล ควบคุมทุกอย่าง เวลานี้เดี๋ยวนี้ขอขนาดวิญญาณชั่วคนชั่วสิ่งชั่วร้าย ที่จะไม่สามารถมารบกวนเราในการศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกันได้ เราจึงอธิษฐานวิงวอนกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงสอนเรา ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางการอธิษฐาน ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับวันนี้เรามาศึกษาเรื่องของ คำว่าแม่นะครับ แม่เป็น เป็นผู้หญิงนะเป็นเพศเป็นเป็นเพศเป็นเพศหญิง นะครับซึ่งต่างกับกับเพศชาย อย่างสิ้นอย่างสิ้นเชิง แล้ว เอ้า เรามาดูที่ไปที่มาดีกว่านะครับว่า เพศแม่นะครับมาจากไหน นะครับ ให้เราดูในดูในปฐมกาลนะครับปฐมกาลบทที่สอง นะครับ ผมก็จะค่อยๆเปิดไปนะครับเพื่อจะสอนพวกเรา นะครับ ให้เข้าใจที่มาที่ไปของ เพศแม่นะครับไม่ได้ เกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ นะหรือมาจากการ วิวัฒวิวัฒนาการของสปีชีส์หนึ่งสปีชีส์ใดนะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกชัดเจนใน ปฐมกาลบทที่สองข้อสิบแปดจนถึงยี่สิบห้า ผมจะขออ่านรอบหนึ่งจากนั้นก็จะค่อยๆเจาะเข้าไปเพื่อจะให้พี่น้องได้รู้ว่า เพศแม่นั้นมาจากไหนอย่างแท้จริงผ่านทางพระคำของพระเจ้านะครับ ในข้อที่สิบแปดเป็นต้นไป จนถึงข้อที่ยี่สิบห้า นะครับความว่า พระเจ้าตรัสว่า ไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น พระเจ้าจึงทรงปั้นบรรดาสัตว์ในท้องทุ่งและนกในท้องฟ้าให้เกิดขึ้นจากดิน แล้วทรงนำมายังชายนั้นเพื่อดูว่าเขาจะเรียกชื่อมันว่าอะไร ชายนั้นตั้งชื่อสัตว์ทั้งปวง ที่มีชีวิตว่าอย่างไรสัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น ในข้อที่ยี่สิบ ชายนั้นจึงตั้งชื่อบรรดาสัตว์ใช้งานและนกในอากาศและบรรดาสัตว์ป่า แต่ชายนั้นยังหามีคู่อุปถัมภ์ที่สมกับตนไม่ เวลานี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชายนะครับพระเจ้าได้สร้างผู้ชายมาก่อนนะครับจากนั้นในข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพระเจ้าตรัสต่อไปว่าอย่างไร ความว่า แล้วพระเจ้า จึงทรงกระทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะขณะที่เขาหลับสนิทอยู่ พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงอันหนึ่งของเขาออกมา แล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูกอย่างเดิม ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง แล้วทรงนำมาให้ชายนั้น ชายจึงว่า นี่แหละ กระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเรา จะต้องเรียกว่าหญิง เพราะหญิงนี้ออกมาจากชาย เพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งผู้ชายและภรรยา ของเขาเปลือยกายอยู่และไม่อายกัน เห็นไหมครับ มันไม่ต้องมามีคำถามว่าเออผู้ชายเนี่ย มันมาจากผู้หญิงหรือผู้หญิงมามาจากผู้ชายเหมือนคำถามโลกแตกที่ว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน ใช่ไหมครับบางคนก็ว่าเอ้ย ไก่ต้องมาก่อนไม่งั้นจะมีไข่ไม่ได้ บางคนก็อาจจะแย้งว่าเฮ้ย ถ้าไม่มีไข่แล้วมันจะออกมาเป็นไก่ได้อย่างไร นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยผมก็อยากจะบอกกับพวกเราว่า ทุกอย่างเกิดจากพระเจ้า แต่ว่าอะไรเกิดก่อนและอะไรเกิดหลังนั้นเราต้องมาดูพระวจนะของพระเจ้ากัน เพื่อเป็นบรรทัดฐานในการที่เราจะเชื่อ นะครับไม่เช่นนั้นเราก็จะ เถียงกันทะเลาะกันไม่รู้จักจบสิ้น นะครับ นะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า นะครับว่า เพศแม่เนี่ยที่เรากำลังกล่าวถึงนั้นมาจากพระเจ้า นะครับมาดูประการแรกกันว่า นะแม่ ที่พระเจ้าสร้างมานั้น พระเจ้าสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ ดูในข้อที่สิบแปดนะครับ ข้อที่สิบแปด ความว่าพระเจ้าตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียวเราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่า เพศแม่เนี่ยนะพระเจ้าสร้างมาเพื่อที่จะเป็นคู่อุปถัมภ์ให้กับ เพศพ่อ นะครับ นะเพศหญิงถูกสร้างมาเพื่อเพศชาย ไม่ได้มาไม่ได้หมายความว่ามาบำรุงบำเรอตัณหาเนื้อหนังของผู้ชายนะไม่ใช่ แต่เป็นคู่อุปถัมภ์หมายถึงว่าจะช่วยเหลือกันค้ำจุนกันจนกว่าชีวิต จะหาไม่ นะหรือจะหรือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องไปอยู่กับพระเจ้าก่อน นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า นะครับนะ ซึ่งพระเจ้าก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ยังทำไมครับ นะยังไม่มี ยังไม่มีคู่อุปถัมภ์อย่างคือพูดง่ายๆคือเมื่อพระเจ้าสร้างผู้ชายแล้วนะผู้ชายก็ไม่สามารถ พูด กับสัตว์รู้เรื่อง ทำนองนี้นะครับ เพราะว่าสัตว์ก็มีภาษาของสัตว์ มนุษย์คนแรกและคนเดียวพระเจ้าสร้างขึ้นมานะครับ คือสัตว์เนี่ยนะเราถ้าเราอ่านในปฐมกาลเนี่ยพระเจ้าไม่ได้บอกว่ามีมีแค่ตัวผู้หรือมีแค่ตัวเมียแต่พระเจ้ามีบอกว่ามีให้ให้มีเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้น นะผมเชื่อว่ามันมีทั้งเพศผู้และเพศเมียในนั้นเพื่อจะขยายพันธุ์นะครับแต่สำหรับมนุษย์เนี่ยพระเจ้าสร้าง ผู้ชายก่อน แล้วจากนั้น ก็สร้างผู้หญิงขึ้นมาใช่ไหมฮะที่เราอ่านไปเมื่อกี้นี้นะครับเป็น อ่าเป็นข้อความที่พระเจ้ากำลังอ่าเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าสร้าง ผู้หญิงจากผู้ชาย นะครับ นะเพื่ออะไรครับหนึ่งคือเพื่อให้เป็นคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ นะมาดูประการที่สองครับ นะแน่นอนครับ นะพระเจ้าสร้างแม่เพื่อ นะ แม่สร้างมาเพื่อพ่อฉะนั้นพระเจ้าสร้างผู้หญิงมาจากผู้ชายด้วย นะครับเอ๊บางคนบอกอ้าว พ่อ ผู้ชายคนแรกสามารถคลอดลูกได้เหรอใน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 สมัยก่อน นั่นไม่ใช่ครับแต่มาดูวิธีการของพระเจ้านะวิธีการของพระเจ้ามาดูตั้งแต่ข้อยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป และพระเจ้าจึงทรงกระทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับสนิทอยู่พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงอันหนึ่งของเขาออกมาแล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูกอย่างเดิมส่วนกระดูกซี่โครงที่พระเจ้าได้ทรงชักออกมาจากชายนั้นพระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิงแล้วทรงนำมาให้ชายนั้น เห็นไหมครับ โอ้มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ที่จะสร้างผู้หญิงมาจากซี่โครงอ่ะนะซี่โครงกระดูกซี่โครงซี่เดียวของผู้ชาย แต่มีอะไรอัศจรรย์เกินกว่าพระเจ้าองค์นี้จะทำได้เล่า เห็นไหมครับ ในพระคำของพระเจ้ามันถูกบันทึกไว้ชัดเจนแล้วว่าผู้หญิงถูกสร้างออกมาจากผู้ชาย นะครับ ฉะนั้นเขาจะกลายเป็นคู่อุปถัมภ์ นะครับเขาจะเป็น เนื้อเดียวกัน นะครับเขาจะเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับมาดูอย่างที่สามนะครับเมื่อเห็นแล้วนะครับว่าแม่คือ คู่อุปถัมภ์ของพ่อและแม่ก็ถูกสร้างมาจากพ่อ นะครับในดั้งเดิมนะครับแล้วมาดูอย่างที่สามก็คือแม่ต้องจากครอบครัวเดิมเพื่อไปสร้างครอบครัวใหม่กับพ่อด้วยเหมือนกัน ในพระคัมภีร์ได้บอกว่า ข้อยี่สิบสี่นะครับบอกว่าเพราะเพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้หมายความว่าผู้ชายเนี่ยนะครับจะ จากครอบครัวของตัวเองไปอยู่กับครอบครัวของผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ นะครับแต่เพียงแต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้แจกแจงให้ยาวอีกนิดนึงแต่กำลังจะบอกว่าทั้งสองคนจะต้องไปสร้างครอบครัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่จะต้องอยู่ด้วยกันและไปสร้างครอบครัวใหม่ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไปอยู่กับครอบครัวแม่หรือไปอยู่กับครอบครัวพ่อครับ จำไว้นะครับ นะหลักหลักการของพระคัมภีร์ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีจะต้องไปออกไปสร้างครอบครัวเป็นครอบครัวใหม่ครับ ที่จะเริ่มก่อตั้งสถาบันครอบครัวผ่านทางคุณพ่อและคุณแม่เห็นไหมครับ นะ มาดูข้อประการที่สี่ครับนะแม่มาจากพระเจ้าแล้วนะครับประการที่สี่นะครับแม่กับพ่อต้องไม่มีความลับต่อกันด้วย นะจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วจะมีความลับต่อกันไม่ได้ถ้ามีความลับต่อกันแล้วเป็นไงครับ มันก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ได้นะครับ นะฮะมาดูในข้อที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าบอกว่าทั้งผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่และไม่อายกันเห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่าไม่มีความลับอะไรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ ความความสุขปกติของสามีภรรยา หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับเปลือยต่อกันเลยฮะทั้งกายและวิญญาณจะต้องเปลือยกันนะครับเปลือยหมายความว่าไม่มีอะไรปิดบังซึ่งกันและกัน นะครับ รู้เลยนะครับ ว่า คุณแม่มาจากไหนครับ นะแม่มาจากพระเจ้า นะครับแม่มาจากผู้ชายที่พระเจ้าสร้างเพื่อ พระเจ้าสร้างแม่มาเพื่อเป็นคู่อุปถัมภ์ นะครับและทั้งแม่และก็ทั้งพ่อต้องออกจากครอบครัวเดิมมาสร้างครอบครัวใหม่เห็นไหมครับและแม่คนนี้นะครับกับพ่อด้วยต้องไม่มีทำไมครับความลับต่อกันนี่คือที่มาของคำว่าแม่ นะครับแม่เป็นเพศหญิงและเป็นเป็นเป็น เป็นผู้หญิงที่พระเจ้าสร้างมาจากผู้ชาย นะครับสำหรับวันนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้าถ้ามีโอกาสก็ให้ไปกลับไปอ่านซ้ำนะครับเพื่อเราจะได้พระพรนะครับเห็นไหมครับว่า คุณแม่นั้นมาจากพระเจ้านะครับและแม่ถูกสร้างมาจากผู้ชาย นะครับและก็เป็นคู่อุปถัมภ์ให้กับผู้ชายคือพ่อ นะครับและทั้งสองคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างครอบครัวร่วมกันและก็ไม่มีความลับต่อกันแสดงว่าเขาต้องรักกันจริงๆนะครับไม่มีอะไรพลาดจากเขาพลาดจากพลาดจากกันนะ ไม่มีอะไรพลาดจากกันก็จะอยู่อย่างนั้นนะฮะเป็นคู่ แล้วก็สร้างครอบครัวมีลูกมีหลาน มีลูกนะครับเมื่อมีลูกแล้วลูกของเขาก็จะต้องออกครอบครัวไป อันนี้เป็นอ่าเป็นกฎของพระวจนะของพระเจ้าเป็นกฎของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับเรารู้แล้วใช่ไหมครับวันนี้ถ้าว่าคือเมื่อเรามองออกไปดูสังคมใหญ่ๆของของของเราแล้วเนี่ยนะของเรา เราจะเห็นความผิดปกติเพราะทุกคนไม่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเขามีบทบาทอะไรเขามีหน้าที่อะไร นะในการเป็นพ่อหรือในการเป็นแม่วันนี้เราเรียนเรื่องของแม่นะครับและผู้ที่เป็นแม่นะครับเมื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับที่จะเป็นคู่อุปถัมภ์ให้กับผู้ชายนะครับเดี๋ยว คาบหน้าเราจะเรียนกันต่อนะครับยังไม่จบนะครับเรื่องของแม่วันนี้เราเรียนรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ที่พระเจ้าทรงสอนเราว่า ผู้หญิงหรือเพศแม่นั้นมาจากใคร มาจากที่ไหนอย่างไร วันนี้เราได้รู้ชัดเจนแล้วขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติและอวยพรเราทั้งหลายเพื่อจะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความคิดพรั่งพรึงในความชั่วร้ายเพื่อชีวิตของเราทั้งหลายจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกนี้ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงเปิดเผยผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าและให้ผู้รับใช้ของพระองค์มาแบ่งปันให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ